สวัสดีทุกคนผม ซี พี ยู นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาแจ้งข่าวนะครับเกี่ยวกับตัวรัน Fluxus นะครับผมโอเคผมขอแจ้งก่อนเลยนะว่าตอนนี้ผมเป็นร้อนในนะทำให้ผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดหรืออาจจะแบบกูเกิลเปิดกักอะไรแบบนี้บ้างนะครับผมอ่า ทีนี้นะครับ เอ่อแจ้งก่อนเลยว่าตอนนี้นะครับข่าวล่าสุดที่ทุกคนน่าจะรู้กันก็คือตัวรัน Fluxus เนี่ยนะครับ มันไม่สามารถใช้งานได้เนาะก็คือเว็บมันล่มนะครับ อ่าแล้วทำยังไงนะครับ ก็ตอนนี้ทุกคนอาจจะเปลี่ยนไปใช้ Codex Tigon กันนะครับ อ่า ก็ อ่า แต่ข่าวล่าสุดเมื่อตอนเช้าคือผมเนี่ย ผมอ่ะ เอ่อ ยังไงดีอะผมเพิ่งตื่น อ่า ผม ผมเพิ่งรู้เรื่องนะทุกคน อ่า ทีเนี้ยผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ ข่าวล่าสุดของ Fluxus จาก เอ่อ Official Discord ของ Fluxus เลยนะครับผม ประกาศล่าสุด อ่า ผมขอพูดภาษาไทยเลยนะ อ่า After Year Fluxus Running นะครับ ก็คือในปีล่าสุดนะครับ Fluxus เราเดินทางมานะครับผม ซึ่งมีประกาศหลายอย่างที่คุณน่าจะรู้นะครับผม ซึ่งตอนนี้ทุกคนน่าจะรู้เหมือนกันว่า Fluxus เนี่ยเว็บไซต์มันล่มนะครับเว็บล่มเว็บล่มยังไงอ่ะมาดู ล่มแบบนี้ครับผม อ่า ก็จะเห็นว่ามันล่มนะครับ ไม่สามารถโหลดได้เลยนะครับผม อ่า แต่พูดก่อนว่าคนที่มี Fluxus เนี่ยใช้งานได้ไหมใช้งานได้ แต่เอาคีย์ไม่ได้นะครับ ถ้าเอาคีย์มันต้องหลายอย่างอ่ะทำทั้งเปลี่ยน Cloudflare วี พี เอ็น นู่นนี่นั่นเยอะมากหลายเรื่องนะครับผมเอาเป็นว่าเสียเวลานะ แล้วก็ทำได้แค่จอเดียวด้วยนะครับผม นะครับ อ่าจากนั้นนะครับ เอ่อ what does what does this mean นะครับ อ่า นี่หมายความว่านี่เหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นนะครับผม แต่ตอนเนี้ย Fluxus ของเราเนี่ยกำลังจะปิดตัวแล้ว ไม่ได้ปิดตัวเลิกทำนะครับผม หมายถึงว่าไม่พัฒนาต่อแล้วเลิกทำนะครับผม คือเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากสำหรับบางคนนะ แต่ว่าเราจะยังจัดเก็บ Fluxus นะ เก็บไว้ในเว็บนะครับ ซึ่งไปที่มัสคอตอ่า ซึ่งเราสำเร็จนะครับผม เอ่อสำเร็จก็คือ เราเนี่ยนะครับ ไม่ได้พัฒนา Fluxus ต่อแล้วนะครับ นี่คือจบแล้ว แต่คนที่มีพรีเมียมเนี่ยนะครับ ยังสามารถที่จะใช้งานได้ คือ Fluxus เนี่ยมันจะหยุดอัปเดตแล้วนะครับ ก็คือถ้า Roblox มาอีกรอบหนึ่งก็คืออัปเดตมาอีกรอบนึงก็คือไม่มีการอัปเดตของ Fluxus แล้วนะครับผม อ่า แล้วก็อย่าสแปม อย่าโทรอย่า ดี เอ็ม มาหาพวกแอดมินนะครับ มันเสียเวลานะ เราจะไม่ตอบกลับอะไรทั้งสิ้นนะครับผม อ่า อ่าณที่นี้เราเราขอขอบคุณทุกคนนะ ที่สนับสนุนเรามานะครับ ใน community นะครับผม ใช้เอ่อตัวเรามาอย่างยาวนานนะครับ so long time นะครับผม อ่า เราจะอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ ที่นี่แหละนะครับผม แต่สำหรับตอนนี้ ผมต้องไปก่อน goodbye for me นะครับผม บ๊ายบายแบบนี้นะครับผม อ่า ก็จะเห็นว่าคนเขาโบกมือด้วยนะ อ่าทำยังไงนะครับ ในเมื่อ Fluxus เนี่ยไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ผมเนี่ย ก็ใช้เป็นทางด้านของตัวรัน Tigon นะครับผม อ่า เดี๋ยวผม ซึ่งเหมือนจะค้าง <laughs> ซึ่ง เอ่อคุณสามารถใช้ Codex กับ Tigon ได้นะครับผม up to you เลยนะว่าจะใช้อะไรนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่โหลดไม่เป็นนะ ทำยังไงนะครับผมก็ผมจะทำคลิปสอนโหลดไปนะครับ ทั้ง Codex ทั้ง Tigon เร็วๆนี้เลยนะครับ ภายในวันนี้แหละนะ แต่ว่า เอ่อสำหรับคนที่โหลดยังไม่เป็นเข้า Discord ผมมาก่อนนะครับผมนี่นะผม Discord ซี พี ยู Community นะ อาจจะเข้ามาแล้วมีอะไรนะครับ จะเห็นห้อง stat stat คือ Executor Stat อ่าอัปเดตวันนี้วันที่สามนะครับ เดือนเอ่อวันที่สามเดือนสามนะครับ Fluxus Disconnect อ่า Delta Android ผมไม่ชัวร์ใช้ได้หรือเปล่า แต่ว่า Codex กับ Tigon เนี่ยใช้ได้นะครับ ผมสามารถโหลดดาวน์โหลดแบบตัวรันเอ่อแบบ เอ พี เค ได้ที่ห้อง Executor ตรงนี้นะครับผม อ่ะอยากโหลดอะไรนะครับ เช่นอยากโหลด Codex กดเข้าไปแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม หรือ Tigon กดเข้าไปแล้วดาวน์โหลดได้เลย ส่วน Fluxus ตอนนี้ก็เป็น เป็นลิงก์ที่ใช้งานได้ แต่ ถ้าเรื่องเอ่อ get key get อะไรอืมไม่มีนะครับผม อ่าแบพายก็ใช้ไม่ได้แล้วนะ นะครับผมก็อาจจะมีmanual ใหม่ๆเข้ามา แต่ว่า พูดตรงๆว่าตอนเนี้ยก็คงจะ ก็คงจะจากกันไปแค่นี้สำหรับ Fluxus นะครับผม แต่ถ้ามีข่าวกลับมาว่าเขากลับมาทำเนี่ย ผมจะมารีบอัปเดตให้ฟังเลยนะครับผม แต่สำหรับตอนนี้นะครับ ใครที่อยากจะใช้โปรจะจะขาดนะครับ ก็ ให้มาใช้ Tigon นะครับ กับ Codex ซึ่งผมจะสอนโหลดนะเร็วๆนี้นะครับ รอดูกันได้เลยนะครับผม ส่วนนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผมก็ ซี พี ยู รายงานนะครับ ถุย ไม่ใช่นักข่าวนะทุกคน <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่คอร์ของผมให้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยว ใครที่อยากจะโหลดนะ ก็โหลดได้ที่ Discord ผมเลยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย